ครับ
ครับ
เอาละ กองเชียร์พร้อมแล้วนะครับกองเชียร์ตอนนี้มากันแน่นขนาดแล้วนะครับขอเสียงคนรักมวยไทยหน่อยแล้
แล้
ว
ว
เย้
อ่ะ
และคู่ต่อไปนี้นะครับ
ครับผม
เป็นคู่สุดมันสุดมันหยุดโลกจริงๆครับ
เป็นคู่เอกของรายการในค่ำคืนนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ
ใช่แล้วครับ คู่ต่อไปนี้เราจะใช้การแข่งขันแบบระบบ Thai Fight นะครับ
ครับ
ชกกันสามยกยกละสามนาทีจะยกแบบ Thai Fight ที่ท่านดูในทีวีมาที่นี่เลยนะครับ
ใช่แล้วครับเพื่อพัฒนาวงการมวยไทยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ทัดเทียมอารยประเทศของเรานั่นเองครับ
โอเคครับและ
และตอนนี้นะฮะ
ณโอกาสนี้
เรามารู้จักนักมวยกันเลยดีกว่าครับ
นักมวยคนแรกนะครับมาจากเมืองผู้ดีประเทศอังกฤษ ฉายาของเขาคือ กระสวยอวกาศนรก ชื่อของเขาคือ ขอเสียงทุกคนตบมือต้อนรับเอ็ดดี้จุนมวยไทย
และผู้สวมมาลัยนะครับได้แก่คุณสมพรวัชระภูสิทธิ์ครับอดีตสมาชิกสภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอพุนพินครับ และนะฮะคู่ชกของเขาในค่ำคืนนี้ครับ
เป็นนักชกชาวไทยขวัญใจพี่น้องประชาชนทุกคน เขามีฉายาว่ามนุษย์หิน ขอเสียงตบมือต้อนรับดังๆกับดีเซลเล็กกอรุ่งธนเกียรติ
และผู้สวมมาลัยนะครับนายพระคสันจันหุ่นอดีตสมาชิกสภาจังหวัด อำเภอดอนสักครับ
นี่ครับดีเซลเล็กกอรุ่งธนเกียรตินะครับ
ครับผม นี่คือคู่มวยหยุดโลกในค่ำคืนนี้ ไม่แน่ใจว่าผู้ชมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมหรือยัง ขอเสียง
ถ้าพร้อมแล้วเสียงดังๆให้กับนักชกทั้งสองฝ่ายครับ
เชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่มวยคู่ต่อไปนี้ครับ สามยกครับ สำหรับกรรมการห้ามบนเวทีกรรมการโกศล โสพลรัตน์ นะครับ สามยกครับ สำหรับนักมวยด้านมุมแดงครับ ดีเซเล็ก กอรุ่งธนเกียรติหรือท็อปคิงบ็อกซิ่ง นี่เจ้าของฉายามนุษย์หินแห่งไทยแลนด์ ฝ่ายน้ำเงินมาจากอังกฤษเอ็ดดี้จุนมวยไทย เจ้าของฉายากระสวยอวกาศนรก จากอังกฤษ คู่นี้สามยก ไม่มีการชิงแชมป์หรือป้องกันแชมป์แต่อย่างใดทั้งสิ้น เรามาดูครับระหว่างมนุษย์หินกับกระสวยอวกาศ ใครจะฉกาจฉกรรจ์เข้มข้นกว่าในน้ำหนักพิกัดเจ็ดสิบหกกิโลกรัมนี่เป็นคู่บิ๊กชนบิ๊กใหญ่ถล่มใหญ่ แล้วก็คู่นี้ครับ เป็นการชิงถ้วยเกียรติยศ ของพระท่านสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง เดี๋ยวนี้ครับต่างชาตินี่ ได้ ฝึกซ้อมฝึกฝนมวยไทยหลายประเทศครับ นี่ประเทศไทยของเรานี่มีชื่อเสียงเรียงนาม ในต่างแดนทั่วโลกพอเอ่ยคำว่ามวยไทยทั่วโลกใครๆก็รู้จัก จุดกำเนิดของมวยไทยนี่ประมาณ สองพัน ปีที่แล้ว เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินจีน ช่วงนั้นเรียกว่าพันลำมีการต่อสู้ระหว่างชนกลุ่มน้อยหวนนังกับกองทัพจีน และชนกลุ่มน้อยหวนนังได้คิดหาวิชาป้องกันตัวด้วยมือเปล่าๆในหวนนังมีคนไทยรวมอยู่ด้วย เลยคิดค้นวิธีการอาวุธ ของทหารจีนกับมือเปล่าๆในที่สุดออกมาเป็นมวยไทยยุคปัจจุบันจากพันลำมาถึงหนองแสเป็นราชธานีเปลี่ยนเป็นมวยไทยแล้วเข้าสู่อาณาจักรสุโขทัยกรุงศรีจนถึงยุคปัจจุบันนี้ครับ คู่นี้สามยกครับ เรามาดูครับเจ้าของตำรับมวยไทยหรือว่าดั้งเดิมนี่พันลำ วันนี้พบกับนักมวยต่างชาติ อังกฤษ เอ็ดดี้จุนมวยไทยใครจะใส่โหดใครจะใส่เดือดใครจะใส่เต็มเต็ม ยกที่หนึ่งเริ่มแล้วครับสามยกครับท่านผู้ชมเสียงปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย แล้วผู้ชนะนี่ได้รับถ้วยเกียรติยศ จากพระท่านสุเทพเทือกสุบรรณ แล้วก็เป็นมวยระดับเงินแสนด้วย เราดูครับ นี่ แกก็ดีครับเอ็ดดี้ มีการแสดงสปิริตน้ำใจนักกีฬาด้วย คู่นี้ครับโอ้ยวางแข้งวางแข้ง นี่ประเภทที่ ไม่มีการชิงแชมป์ครับ นี่จังหวะชิงทำได้ก่อนเอ็ดดี้ ดีเซลเล็กป้องกันตัวดีครับ นี่ บังแล้วต้องโต ดึงจังหวะนิดหนึ่งมีหมัดรบกวนบนด้วย แต่ว่าความหนาครับ เอ็ดดี้มาแบบประเภทตึกจากกรุงลอนดอน นี่จะย้อนหนักๆโอ้ยนี่ต้องจัดหนักอย่างนี้ครับนี่ซัดเต็มๆมาแล้วดีเซลเล็ก เครื่องเริ่มร้อนเพราะว่าสามยกต้องขยันออกอาวุธด้วย นี่ขยับโดนมอนยันหลักครับ เอ็ดดี้ยังเข้าไม่ติด นี่ทีมป้องกันตัวสกัดทำลายจังหวะ นี่ได้แข้งครับเอ็ดดี้มีแข้งด้วย ดูจังหวะ การโต้ครับโอ้ยใช้ได้ครับสอบผ่านเอ็ดดี้แข้งซ้าย รับก่อนรับก่อนรับก่อนมัดอุ้ยอ้าวโดนเกี่ยว ดึงจังหวะ ดีเซลเล็กแข้ง นี่ประเภทเขี่ยหิ้งเล่นหนักๆสูงๆ จังหวะครับของใครจะรวดเร็ว แล้วก็แม่นยำกว่า ยังติดนิดๆติดกาดโต้จังหวะสองได้ดีครับเอ็ดดี้ นี่ ดึงจังหวะ ดีเซลเล็กแย่หมัด บังไว้เข่าเป็นกำแพงแล้วแทงด้วยเข่าซ้ายครับนี่เสียบลำตัว เริ่มที่จะชัดเจนขึ้นตลอด เป้าใหญ่คือลำตัวนี่อัดชายโครงอีกทีหนึ่ง นี่พยายามที่จะเจาะล่างครับเอ็ดดี้ มีหมัดรบกวนบน นี่เข้ามาแล้วครับบวกด้วยครับ เล่นเอา โอ้ยเขาว่าเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแข้งแล้วแทงเข่าขวาอีกทีหนึ่งเฮ้ ดีเซลเล็กมาแบบชัดๆครับ เอ็ดดี้ ยิ่งโดนยิ่งเดินครับ นี่กระสวยอวกาศนรกจากอังกฤษ มาเจอมนุษย์ หินของไทยแลนด์ นี่ยกแรกครับเอาละครับสามยก หมดยกที่หนึ่งครับ นี่ใครพลาดเมื่อไหร่ก็ แน่นอนครับ สามยกครับนี่ผ่านมาแล้วหนึ่งยก คู่ต่อไปครับเดี๋ยวใครพบใครเดี๋ยวพิธีกร บนเวทีครับ ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของรถโตโยต้าสีดำทะเบียนสบฤษีหมายเลขสองเก้าแปดเก้าครับ ป้ายแดงครับจอดขวางรถด้านในอยู่ช่วยไปขยับขยายให้ด้วยขอขอบคุณครับ เน้นย้ำอีกครั้ง รถโตโยต้าสีดำ ทะเบียนอักษรสบฤษีหมายเลขสองเก้าแปดเก้าป้ายแดงครับจอดขวางอยู่ขอความเห็นใจด้วยขอบคุณครับช่วยขยับให้ด้วย ตามต่อครับ ยกสอง มวยสามยกนี่แตกต่างกับห้ายกอาวุธทุกชนิด ที่มีอยู่ครับเพชรสงมีเท่าไหร่งัดออกมาใช้กันให้เต็มที่ได้เลยครับ นี่การเก็บอาวุธฝ่ายตรงกันข้ามใครจะทำได้แนบเนียนกว่าครับ นี่หมัดซ้ายคอยทะลวง โดนเกี่ยวแล้วแห้งแข้งเจอแข้งแล้วครับ แอดดี้โดนเกี่ยวแล้วก็มาแห่โยนเข่าขวาเสียบเลยครับดีเซเล็ก นี่เจ้าของตำรับ นี่ ใครจะ โดนกดดันมากกว่ากันครับระหว่างดีเซเล็กกับเอ็ดดี้ เบียดชิดมุมแคบๆโอ้ยเหวี่ยงเททิ้งเลยครับ นี่เหลี่ยม เหลี่ยมนี่ชัดๆครับ กระชากแล้วเททิ้ง นี่โอ้ยกำแพง นี่ใครจะแหวกดงแข้ง พาดงเข่า นี่พยายามเบียดชิดติดใน ดีเซลเล็กจ้องแบบตาไม่กระพริบเอ็ดดี้พยายามโต้แต่ไปติดกำแพงครับนี่บังได้ด้วยเหมือนกันเอ็ดดี้ เข่าขวาคอยค้ำแต่ว่าแพ้อาวุธค้ำได้แต่เหลี่ยมครับพลาด นี่กระแทกพื้นแล้วลุกขึ้นมาตั้งลำใหม่ ตีเข่ามาหนักๆเหมือนกันเอ็ดดี้โอ้ยคืนเข่าขวาของดีเซล นี่พยายามย้อนสวนเลยครับ นี่เข่าซ้ายโอ้ยอีกทีหนึ่ง นี่โอ้ยเป็นชุดครับเล่นเอาสะดุ้งเอ็ดดี้ กรรมการโกศลบนเวทีครับ นี่แข้ง โอ้ยแข้งมาอีกแล้วครับ แต่ละเม็ดแต่ละดอก โอ้ยมีมีหมัดด้วยเอ็ดดี้นี่ประเภท ดีคนละแบบ แข้งซ้ายด้วยเอ็ดดี้ พยายามที่จะเจาะล่างหมัดซ้าย ของเอ็ดดี้ ดีเซลเล็กก็ประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าตัวเล็กกว่าเยอะ เบียดชิดดูเข่าขวาครับของดีเซลเล็ก เวิร์ดเวิร์ดเอ็ดดี้หวดหลุดได้แข้งขวา หมดยกครับหมดยกแล้วครับ นี่ผ่านยกที่สอง สำหรับโปรแกรมมวยสุราษฎร์ธานี สิบสาม พฤษภาคมนี่พลาดไม่ได้ครับศึกวันงานสวดกลางบ้านบ้านศรีปทุมวันหมู่ที่สี่กมยี่สิบห้าตำบลบางมะเดื่ออำเภอพุนพิน วางคู่มวยไว้ทั้งหมดนี่สิบเจ็ดคู่ คู่เอกจอมยุทธสเดชพดุงถลุงกับเพชรราชาลูกพ่อขุน รองคู่เอกดีเซเล็กกอเสถียรยิมพบแหลมสิงห์ปอพิราบขาวแล้วมีมวยคู่พิเศษเพชรชมพูเกียรติเพชรมงคลชนกับยอดหญิงปอพิราบขาวมีหนังตะลุงสีโตสอสีพัฒน์ให้ชมอีกด้วย ขอประชาสัมพันธ์ เจ้าของรถยนต์โตโยต้าสีดำทะเบียนสบฤษีหมายเลขสองเก้าแปดเก้าป้ายแดงครับจอดขวางอยู่ช่วยขยับให้ด้วยคิดว่าไปช่วยขยับแล้วครับยังเลยครับหากยังเชิญครับ
ครับ แล้วก็วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่สนามมวย หน้าที่ว่าการอำเภอละแมครับ ยี่สิบที่อบตคันธุลีครับ วันที่ยี่สิบ มายกสุดท้ายครับ
ปรบมือดังๆหน่อยครับนี่ยกสุดท้ายของมวยคู่นี้ครับสามยกสามยกครับสามยก
ครับ คุณแอดดี้เชเล็กและเหมือนเอ็ดดี้
เราดูครับ
วันพรุ่งนี้ที่สนามมวยวัดโดครับตำบลท่าแทวันพรุ่งนี้ครับ แล้วก็วันที่สิบเอ็ด ไปที่หน้าอำเภอ ละแมจังหวัดชุมพร ยี่สิบรายการ เขตเพชรเจ็ดสีครับ ที่หน้าอบตคันธุลีครับอำเภอท่าชนะยี่สิบ
นี่บุญศักดิ์ทักษิณที่ประกาศเขาจ่ายตังค์แล้วยัง ยังเหรอครับเพราะฉะนั้นช่วยช่วยมาจ่ายด้วยเพราะเราประกาศไปให้แล้วครับ นี่ถ้าเป็นช่องเจ็ดสีนี่เป็นเงินเป็นทอง
ครับ คนนี้ขอแดงนี่ดี ขอแดงได้มา ดีเซเล็กและเหมือนเอ็ดดี้ครับคนนี้มายกสุดท้าย เอ็ดดี้บัวจากอังกฤษ
เป็นยกสุดท้ายครับ
แล้วก็มวย ที่คุณมวยเรือแสนได้ชิงถ้วย จากคณะท่าน สุเทพเทือกสุบรรณ
สุเทพเทือกสุบรรณ
ครับ
สำหรับคู่นี้ครับผู้ที่ได้รับการชูมือ เอ็ดดี้อ้าวเต็มที่หน่อยเต็มที่หน่อย โอ้โหโดนกระตุกหงายหลังเลยครับ ดีเซเล็ก มุมแดงครับ หมดยกสุดท้ายครับแม่กระสวยอวกาศนรกวันนี้แรงส่งไม่ค่อยจะพุ่งเต็มที่นะครับ
ขอเสียงตบมือให้กับนักมวยทั้งสองคนด้วยครับ และนี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยก้าวไกลไประดับโลกนะครับชาวต่างชาตินะครับ ขึ้นมา ต่อยมวยไทยกันเยอะมากนะครับในทุกวันนี้นะครับ
นะฮะก็ผ่านไปสำหรับมวยคู่เอกของเราในค่ำคืนนี้ครับ
และผลการให้คะแนนนะครับ ผู้ชนะได้แก่ The winner is Res ดีเซลเล็กกอรุ่งธนเกียรตินะครับ
และในโอกาสนี้ขอเรียกราบเรียนเชิญพระท่านสุเทพเทือกสุบรรณให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะ นี่แหละครับศิลปะมวยไทยที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านานเลยทีเดียวนะฮะ ความสวยงามของการชกความสวยงามของการออกอาวุธ นะฮะที่คม และอันตรายเป็นยิ่งนักครับ
และ นี่คือถ้วยเกียรติยศจากพระท่านสุเทพเทือกสุบรรณนะครับซึ่งมอบให้กับผู้ชนะในวันนี้นะครับ
ครับผม
ในพิกัด เจ็ดสิบหก กิโลกรัมนะครับ จากดีเซลเล็กก็รุ่งธนเกียรตินะครับจากประเทศไทย ขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับ นี่คือผู้ชนะนะครับดีเซลเล็กก็รุ่งธนเกียรติจากประเทศไทยนะครับ
นะครับรับถ้วยนะครับรางวัลจากพระท่านสุเทพเทือกสุบรรณ
ความมันระดับ
นะฮะถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยทีเดียวขอกราบขอบพระคุณพระท่านสุเทพเทือกสุบรรณที่ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลแก่นักกีฬาของเราครับ
และคู่มวยต่อไปนะครับ เป็นคู่มวยที่ผมรอมานานครับ
รอนานมากๆอยากชมมากๆเลยแม่น้องอ่อนของเรา
อยากดู อยากดูมากๆคู่นี้นะครับ
แม่ยอดขมองอิ่ม
เป็นการชกนะครับเป็นการชกของสองอำเภออีกแล้ว
สองอำเภออีกแล้วครับเรียกว่าเป็นสองสาวสวย
นะครับ ใช่แล้วเป็นมวยหญิงคู่เดียวในค่ำคืนนี้ครับผม
ผมเจอนัก ครับผมนะฮะใครบอกผู้หญิงมีแต่ความอ่อนน้อมนะความแข็งแรงและลีลามวยไทยก็ใช้ได้
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ เดี๋ยวนะครับเรามาเช็คซาวกันก่อนดีกว่านะครับ ชาวอำเภอพุนพินยังอยู่ไหมส่งเสียง